สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า มาชมรีวิวรอบเช้านะจ๊ะ รอบเช้าเดี๋ยวจะเปิดไอตัว party dress เนาะป้ายฟูจินะคะ ตัวนี้ party dress ป้ายฟูจินะลูกค้า เดี๋ยวเปิดรีวิวกันหน่อย Party dress party dress โอ้ย ป้ายนี้นะจ๊ะ Lady Party Dress นะคะผม มันเป็นชุดแบบ แนว ออกงานนะ ชุดราตรี ชุดราตรีชุดแนวออกงานนะจ๊ะ party dress ป้ายนี้ แล้วก็มีอีกป้ายหนึ่งนะลูกค้าอีกป้ายหนึ่งป้ายคูเคโฮ คลาสแบบ plus size มาเลยนะคะ คลาสแบบ plus size มาเลย เหมือนป้ายนี้จะไม่มีไอ ชุดแต่งงานนะ ไม่เหมือนป้ายเต่า อันนี้น่าจะมีแต่ชุดแบบออกงานชุดราตรี แนวแบบนี้มันจะค่อนข้างจะเน้นไปทางแบบ ชุดตัวยาวนะลูกค้า ไปได้ไหม มันมีทั้งแบบเป็นแบบยาวแล้วก็สั้นนะคะแต่ก็จะค่อนข้างไปทางยาวซะส่วนใหญ่ ว้าว สวยนะ สวยอะ ตัวนี้สวย แบบเรียบๆ ลูกค้าท่านไหนที่แบบชอบงานในชุดราตรีที่ไม่ค่อยแบบฟรุ้งฟริ้งอะไรมากนะคะ ก็น่าจะป้ายนี้ได้นะ เพราะว่าบางป้ายมันจะออกแบบแนวฟรุ้งฟริ้งซะส่วนใหญ่ สวยนะ สวย ว้าว นี่ อันนี้มันก็มีแบบฟรุ้งฟริ้งมันก็มีนะคะ มีคล้าๆกันมา แต่ก็ไม่ได้เป็นทั้งกระสอบ ได้หลากหลายแนวหลากหลายแบบ ว้าว สวยนะจ๊ะ น้องไปติดสีอื่น ตัวนี้มันสีอื่นตกใส่นะคะ บางตัวมันก็มีแบบเปื้อนมีตำหนิบ้างเนาะคุณลูกค้าดังนั้นมือสองนะคะ มือสองนำเข้า บางผ้ามันชอบไปดูดสีผ้าอื่นมานะคะอันนี้คือชุดใส่จังไหนว้าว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 จริงจริงนี่ก็เป็นแบบเรีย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 บว้าว สีแดง สีแดงแบบตะโกนมาก อันนี้ โอ้โห ชุดฟินาเล่ ปันโทโอ้ยชอบความแบบเป็นชั้นๆอะคลาสไซส์มาเลยนะคุณลูกค้า S M L XL นะจ๊ะ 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 อุ้ย ช่วงนี้ตู้เข้ารัวๆนะลูกค้าสนใจรหัสไหนสินค้าตัวไหนนะคะ ทักแชทหาแอดมินสอบถามได้เลยนะดูหน้าเพจด้วยนะมันจะมีรายการอัปเดตให้อยู่นะ มีรายการอัปเดตให้อยู่นะจ๊ะสนใจรหัสไหนก็ สอบถามมาได้นะคะ ตู้เข้ารัวๆ แล้วอยากประชาสัมพันธ์อีกเรื่องหนึ่งนะคุณลูกค้า ลูกค้าท่านไหนที่ จะบอกว่าลูกค้าไหมอ่ะ คนไหนที่กำลังแบบว่ามองหางานอยู่เนาะ ขอเป็นผู้หญิง อายุ เท่าไหร่นะที่ประกาศ ไป อายุ20 ถึง 35นะคะใครที่แบบว่างงานอยู่เนาะ ผู้หญิง ขอคนที่แบบ กล้าแสดงออกแล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์เป็นนะคะ อายุ20 ถึง 35นะจ๊ะ ถ้าใครว่างงานสนใจอยากแบบ หางานอยู่เนาะติดต่อมาได้นะคุณลูกค้าน่าจะอยู่หน้าเพจนะเบอร์โทรติดต่อนะคะ ลองโทรมาสอบถามอะไรได้นะประกาศ ตอนนี้รับสมัครพนักงานนะคะ ขายผ้าด้วย หาคนด้วย <laughs> ตอนนี้เราอยากได้ พนักงานขายเพิ่มนะจ๊ะสักคนหนึ่ง แต่ขอคนที่แบบไม่แพ้พวกแพ้ฝุ่นเนาะ ถ้าคนแพ้ฝุ่นก็อาจจะไม่ได้เพราะว่าต้องขอแบบ ได้คอมแล้วก็ ต้องมาช่วยเปิดรีวิวผ้าด้วยนะคะ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึง ชมพูบานเย็นชมพูบานเย็น ว้าว สวยสีชาไทย อันนี้จะเป็นชุดราตรีทั้งกระสอบเลยนะลูกค้า ป้ายนี้เขาจะไม่ปนในชุด เจ้าสาวนะจ๊ะป้ายนี้ไม่ปนชุดเจ้าสาวนะแต่ถ้าลูกค้าท่านไหนที่อยากได้แบบ ปนชุดเจ้าสาวก็ต้องเป็นป้ายอื่นเด้อ กระสอบนี้ไม่มี ป้ายนี้เขาน่าจะไม่ใส่มานะคะเน้นเป็นชุดปาร์ตี้เดรสเลยชุดราตรีเลยนะจ๊ะ อ๋อ โอ้ย ชุดนี้น่าจะสวยนะถ้าไปทำดีๆอ่ะ มี glitter จะต้องเอาไป อุ๊ย เขียนน่ารักมาก น่ารักอะ เวลเวล แขนมันจะเป็นแบบ มันต้องเอาไปทำนะคุณลูกค้าให้มันเป็นทรงอะ เนี่ยจะเป็นแบบเนี้ย ต้องเอาไปทำอีกทีนึงอะแต่มันน่ารักนะสวย สีชมพู โอ้ my god ขอข้ามนะ ประดุมประดุมขอรถด้วย Thank you. โอ้ เหมือนชุดนางเอกลิเกเนาะ ฉันจะเป็นนางเอกลิเก แรงแรง แรง แรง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  ว้าว ชุด glitter แบบนี้ตอนกลางคืนใส่สวยนะลูกค้า โอ้โห อ่ะคุณลูกค้าจ๋างานก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะตัวนี้นะจ๊ะเป็นชุด ไม่มีลูกค้าดูเลยนะชุด party dress อะ ลูกค้าหลายๆคนน่าจะไม่ ได้ขายแนวนี้ <laughs> เพราะว่าคนที่ซื้อไปชอบเหมาไปก็คือจะมีแต่ลูกค้าที่แบบ เป็นเพื่อนบ้านเรานะจ๊ะเป็น ลูกค้าเวียดนาม คนไทยไม่ค่อยซื้อไป อ่ะลูกค้าฝากไว้ด้วยนะจ๊ะตัวนี้นะจ๊ะเป็นชุด party dress นะคะป้ายฟูจิ ป้ายนี้นะจ๊ะป้ายฟูจินะจ๊ะ45 กิโลนะงาน US นะคุณลูกค้า45 กิโลจำนวนตัวเดี๋ยวนับให้ทีหนึ่งนะคะจำนวนตัวเดี๋ยวนับให้ทีหนึ่งนะคะ รีวิวจะส่งให้ฟรีเหมือนเดิมรับเองลด300ค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวจะเอาตัวเปิดได้ดี ใน zipper jacket oversize ลูกค้าอยากดูเป็นแจ็คเก็ตผ้าร่มเป็นงาน oversize หรือว่าจะดูเป็นกางเกง เดี๋ยวเปิดแจ็คเก็ต oversize ดีกว่าเนาะ อ่ะลูกค้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจด้วยนะจ๊ะ